พามาดู L2605 ไถนาครับ ลื่นยังคักเลยครับ ลื่นมากเลยครับ เมื่อวานฝนก็ตกแรงครับ ตัวนี้ก็วันนี้ไม่มีงานถอนครับ เลยว่างๆก็มาไถนาทิ้งไว้ครับ ได้เท่าไหนก็เท่านั้นครับ ก็เอาลูกน้องมาหัดด้วยครับ หัดไถครับ ปกติก็ได้แต่ขุดหัวมันก็ยกนะครับ หัดยกหัดไถหัวมันแล้ว วันนี้เอามาหัดไถนาครับ มาหัดก็เจออันเหนียวเลยครับ มันไถไม่ตรงหรอกนะครับ เฉพาะตัวรถก็วิ่งลื่นนะครับนี่ L26 นะครับ ก็อาศัยให้แต่พลิกดินได้ครับ มือใหม่หัดขับเลยนะครับนี่ งานแรก เดี๋ยวเอาไว้แห้งๆค่อยสอนปรับตั้งพาร์ทอีกที อันนี้เราก็ต้องตั้งให้ มันก็ตั้งอะไรมากไม่ได้นะครับ ดินเหนียวเลย มันลื่นครับ หญ้ามันก็รกด้วย ไถยาก ไอ้ FU49 ก็มันลงไม่ได้ครับ มันลื่น เดี๋ยวเอาคันน้อยมาไถรอครับ กำลังเครื่องดีนะครับ ตัว L26 ดิ ดูมันฟรีป่ะครับ ลื่นดอกไปไปดอก แต่ L26 นี่ประหยัดน้ำมันมากเลยนะครับ ถ้าเต็มแกลลอน18 ลิตรนี่อยู่ได้หมดวันครับ เต็มถังครับแกลลอนหนึ่งน้ำมันแกลลอนหนึ่งเต็มถังน้ำมันเลยครับเต็มเก๋เลย ก็ความร้อนไม่ต้องห่วงนะครับ ไม่มีคืนครับถ้าฝุ่นไม่ตันรังผึ้ง ถ้าฝุ่นไม่ตันหม้อน้ำนี่ยังไงความร้อนไม่มีคืนครับ เย็นๆไปเลย ถ้ามันแห้งกว่านี้จักหน่อยก็จะไถสนุกเลยนะครับ ฝนก็ตกทุกเย็นเลยครับ ทำยากนะครับปีนี้นา ฝนตกดีโพด หว่านตมก็ติดอย่างเดียวครับ ต้องมีรถ 2-3 คันนะครับ ทีมงานหนึ่งต้องมี3 คันนะถ้าจะหว่านตมเนี่ย ก็มันลื่นนะครับ แต่ว่าถ้าปั่นดินนี่ตีดินนี่โอ้ทางถนัดเขาเลยนะครับดิตัวดิ แรงมากเลยครับตีดินนี่ ตีน้ำตีแห้งนี่ทางเขาเลยนะครับถ้าเลือกปั่นดินนี่ตัวนี้ มันก็รถน้อยนะครับไถไม่สนุกเหมือนรถใหญ่ครับ เบาครับ ดูวางหางปุ๊บก็ไปรอดครับ ต้องเลี่ยงครับ